เงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม และอยู่ใน 14 หมวดอาชีพที่ภาครัฐกำหนดไว้นะครับ ซึ่งก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่มีลูกจ้าง และยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับ ท่านสามารถไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ และเมื่อท่านเข้าหลักเกณฑ์ ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท ซึ่งช่องทางการสมัครนะครับ ก็สามารถสมัครได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม หรือว่าจะไปสมัครโดยตรงที่ 7-Eleven ธนาคารธกส. ห้างบิ๊กซีนะครับ หรือว่าไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่านนะครับนำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ ซึ่งการสมัครประกันสังคมม.40 ก็จะมี 3 ทางเลือกให้ท่านเลือกนะครับ ทางเลือกที่ 1 จ่ายเดือนละ 70 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่ายเดือนละ 100 บาท และทางเลือกที่ 3 จ่ายเดือนละ 300 บาท ซึ่งแต่ละทางเลือกท่านก็จะได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลนะครับ เงินช่วยเหลือเงินทดแทนในกรณีการหยุดงานหรือว่าการเจ็บป่วยต่างๆ ที่ตามจำนวนเงินที่ท่านจ่ายสมทบในแต่ละเดือนนะครับ จ่ายมากก็ได้รับการช่วยเหลือมากนะครับ ซึ่งการสมัครม.40 ก็จะไม่กระทบกับสิทธิการรักษาบัตรทองของท่าน หรือว่าสิทธิต่างๆในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านยังคงได้รับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะได้เพิ่มเติมในส่วนของเงินช่วยเหลือเงินทดแทนต่างๆ ตามสิทธิ์ตามช่องทางที่ท่านสมัครในมาตรา 40 ของประกันสังคม และที่สำคัญหากว่าท่านเข้าหลักเกณฑ์อยู่ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้ม 14 หมวดอาชีพนะครับ สมัครและจ่ายเงินสมทบงวดแรกภายในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาพิเศษอีกคนละ 5,000 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ รีบไปสมัครและจะได้รับสิทธิประโยชน์และเงินช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐครับ